สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆทำแขนเสื้อยกนะคะ เป็นแขนแฟชั่นนะคะ แบบตามรูปหน้าปกเลย เพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นแขนกระบอก ที่มีเกล็ดข้อศอกเป็นแขนเข้ารูปนะ เป็นแขนไทยแขนอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่มีเกล็ดข้อศอกนะ สร้างขึ้นมาก่อนให้ได้แบบรูปทรงลักษณะนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆไปสร้างที่ อี พี แปดหก นะคะ วิธีสร้างแขนเสื้อที่มีเป็นแขนกระบอกมีเกล็ดข้อศอกเข้ารูปพอดีแขนเลยนะคะ ให้เกิดแบบรูปทรงลักษณะนี้นะคะ อ่ามาเริ่มเลย อี พี แปดหก นะคะ วิธีสร้างแขนไทยนะคะ ให้เกิดมาเกิดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นกลางแขนนะ ตัวนี้เป็นเส้น ต้นแขนข้อศอก มีเกล็ดข้อศอกอ่ะด้านหลังเนาะ ด้านหน้า ตัวนี้ก็จะทำแบบเป็นสัดส่วนย่อนะคะ เป็นย่อส่วน แต่ตัวเลขที่ก็จะบอกว่าให้แยกจำนวนกี่เซนกี่เซนเป็นจำนวนเลขจริงนะคะ เป็นการแยกจริงนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ ตัวนี้เป็นแขนยาวนะคะทำเป็นแขนยาว จากเส้น ตรงนี้เป็นเส้นกลางแขนของเราเนาะ เป็นเส้นกลางแขนของเรา วัดลงมาจากเส้นกลางแขนนะคะ ตรงจุดนี้ สังเกตจากตรงนี้ไหมที่เราจะตัดต่อนะ วัดลงมาสี่เซน ขีดเส้นขนานแบบนี้นะคะ สี่เซน อ่า วัดลงมาสี่เซนนะคะ จากจุดนี้ สี่เซน นะคะ สี่ ซีเอ็ม จาก ที่เราจะตัดแยกยกเราจะไม่แยกตรงเส้นต้นแขน เพราะว่ามันจะแลดูเยอะไป ก็จะตัด ตรงนี้เป็นเส้นต้นแขนนะคะ จะตัดแยกประมาณเหนือเส้นต้นแขนขึ้นมา จากจุดนี้วัดลงมาก็คือเราใช้กะเอา แต่ถ้าเป็นเส้นต้นแขนเวลาเราแยกมันจะพองเยอะ มันจะพองๆเยอะนะคะ ในส่วนตัวก้อยน่ะจะไม่แยกตรงนี้ จะแยกเหนือเส้นต้นแขนขึ้นมา ก็คือใช้กะเนาะ ใช้กะสายตาเรา คือเส้นนี้ เดี๋ยวก็ขีดเป็นเส้นสีแดงเลยแล้วกัน นี่ค่ะอันนี้คือใช้กะนะ แบบลักษณะนี้นะคะ ตรงเส้นนี้เป็นคือเส้นต้นแขนเนาะ วัดจากเส้นหัวแขนกลางแขนเราลงมาจุดด้านบนแขนเราลงมาสี่เซนแล้วขีดเส้น ตรงเส้นนี้คือเรากะเพื่อที่เราจะตัดแยกนะคะ เพื่อที่เราจะตัดแยก ที่เราจะตัดต่อตรงส่วนของแขนนะคะ ต่อมาจากขอโทษค่ะ จากจุดนี้ ให้ขีดเส้นแบบนี้นะคะ ให้ใช้กะเพราะว่าเราจะตัดลวดตรงประมาณนี้นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่ง สอง ถ้าคนตัวใหญ่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสองนะ หรือจะสามก็ได้ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่สัดส่วนนะคะ แล้วแต่สัดส่วนนะ สามช่อง สี่ช่องแล้วแต่นะคะ อ่า เราจะตัดแยก นี่ค่ะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวก็จะขีดเข้ม สีให้เข้มๆนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเราจะตัดแยกนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวทำแพทเทิร์นแขนเสร็จก็จะตัดแล้วก็เย็บเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะตัดตรงเส้นกลางแขนค่ะตัดตรงเส้นกลางแขนนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดหาเส้นที่เราแบ่งจากเส้นต้นแขนจากจุดนี้เราจะไม่ตัดถึงเส้นต้นแขนนะคะ เส้นแรก นี่ค่ะที่เราจะยกนะ ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้นะคะนี่ค่ะ เอาอย่างนี้ก่อนนะนี่เลย นี่ค่ะ แล้วจุด จากที่เราวัดจากหัวแขนลงไปสี่เซนตรงจุดนี้สังเกตได้ว่าเราจะไม่ขีด ที่เราจะแยกเราจะแยกอยู่ตรงช่องนี้ช่องกลางไม่เกี่ยวกับด้านบนนะคะไม่เกี่ยวกับด้านบนหัวแขนนะสังเกตไหม นี่ค่ะเราก็จะตัดอีกเส้นหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ ทำภาพนิ่งๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะ จะได้ทำเป็นกัน ก็ขออนุญาตหมุนนะ ก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ นี่ค่ะ มองเห็นไหมคะ ตกเฟรมไหม เดี๋ยวก็ขออนุญาตเช็คก่อน จะได้ทำเป็นกัน อันนี้จะจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะเราจะแยกแบบนี้ ตรงที่เราตัดนะคะในส่วนนี้เราจะไม่ตัดขาดเห็นไหมคะจากสังเกตนะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดู แล้วก็จะคำนวณตัวเลขในการบอกว่าเราแยกกี่เซนกี่เซนนี่ค่ะเราจะตัดไม่ขาดสังเกตจากเส้นด้านบนนี้ไหมคะนี่ค่ะ เราจะไม่ตัดขาดออกจากกันในส่วนของข้างแขนนะคะข้างรักแร้เราจะไม่ตัดขาดออกจากกัน เราจะตัดเฉพาะช่วงกลางนะคะช่วงกลางแขนนี่ค่ะ เส้นนี้เราจะแยกแบบนี้นี่ค่ะในส่วนจัดส่วนที่ก้อยบอกว่าแยกสองช่องสามช่องแล้วแต่ละสัดส่วนตัวใหญ่ก็แยกหลายช่องหน่อยก็ไม่เป็นไรนะในส่วนนี้นะคะนี่เลยนะ ให้แบบนี้เลย เพราะเราจะรูดตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวค่อยติดสกอตเทปนะ อันนี้แค่ติดให้ดูคร่าวๆนะคะ นี่แยกอ่า ทีนี้ก็จะบอกว่าการที่เราแยกนะจากจุดนี้ เป็นเส้นกลางกี่เซนกี่เซนเดี๋ยวจะบอกนะคะ นี่ค่ะเราจะแยกให้เขาเกิดรูปทรงลักษณะนี้ ให้เขาเกิดรูปทรงลักษณะนี้นะคะอ่ามาเลยเราจะมาติดสกอตเทปเดี๋ยวก็จะบอกว่าแยกช่องหนึ่งกี่เซนนะ หลักๆช่องหนึ่งกี่เซนนะคะ แคปไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาแยก ติดสกอตเทปแล้วจะดูไม่ค่อยออกกันนะ เราจะได้แขนตามหน้าปกเลยนะคะ เลยเดี๋ยวนะเอาไว้เหมือนเดิม เก็บเข้าไว้เหมือนเดิมก่อนอ่า ก็จะแยกกระดาษใส่กระดาษสี น้ำตาลนะคะอ่าอันดับแรกเลย ขีดเส้นนำคือเส้น กลางไว้ก่อนเลยนะคะเส้นกลางไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้มองเห็นกันได้ชัดเนาะ นี่ค่ะ เส้นกลางแขนตรงนี้นี่ค่ะให้เข้าตรงกันก่อน ให้เข้าตรงกันก่อนนะคะ ติดไว้ก่อน ติดในส่วนของด้านล่างก่อนนะคะติดในส่วนของด้านล่างก่อน ตรงนี้มันจะเวลาเราแยกแพทเทิร์นมันจะซับซ้อนนิดหน่อยนะคะถ้าเพื่อนๆลองทำดูได้สักตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยเพื่อนๆจะคล่องนะคะต่อมาพอเราติดด้านในส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วเรียบร้อยเราติดยึดไว้ก่อนส่วนด้านบนนะคะตรงจุดนี้ที่เราตัด อ่าตรงนี้เราเอาไว้ก่อน ส่วนที่เราตัดขึ้นมาแบบนี้ตรงจุดนี้จากเส้นกลางวัดออกมานะคะ จุดนี้นะคะ จากเส้นกลางมาหาจุดนี้สิบสองเซนจากจุดนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวเลขจริงนะ จากจุดนี้นะคะสิบสองเซน นี่ค่ะสิบสองเซนกระดาษอย่าให้เขาขาดออกจากกันนะคะจากจุดนี้วัดออกมาเลยสิบสองเซน ติดเข้าไว้ก่อน สิบสอง ซีเอ็ม นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้สิบสอง ซีเอ็ม ตรงนี้ก็ต้องเรียบต้องให้เขาเรียบส่วนด้านล่างค่อยว่ากันในจุดนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยตรงนี้ค่อยว่ากันนะคะจากจุดนี้นะคะวัด เช่นกันนะคะดึงเขาออกไปเลยให้ได้สิบสองเซน สิบสอง ซีเอ็ม นะคะนี่เลย ใช้ตัวเลขจริงนะคะ ตัวเลขที่ก้อยบอกไปเป็นตัวเลขจริงนะคะสิบสอง ซีเอ็ม ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยสัดส่วนที่เหลือตรงจุดที่เราแยกช่องเล็กๆตรงนี้เราเฉลี่ยให้เข้าเท่าๆกัน เพราะว่าเราจะไปรูดตรงนี้เราจะรูดเย็บเข้ากับตรงนี้นะคะ ช่องนี้ถามว่ากี่เซนไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเพียงแต่ เราจัดสรรช่วงที่เข้าโค้งเข้าเว้าให้สม่ำเสมอกันทั้งสองฝั่งนะคะเห็นไหมคะ นี่เลย นี่ค่ะ เราแบ่งสรรจันปันส่วนเขาให้เท่าๆกันจากจุดนี้นะคะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะ นี่เลย นี่ค่ะ พอติดแล้วลักษณะนี้เส้นที่เราตัดแยกฉีกออกไปตรงนี้ขีดเอาไว้เข้มๆ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญ นี่เลย จุดนี้นะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะแล้วก็เส้นนี้ด้วยนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เส้นนี้เช่นกัน นะคะ นี่เลย ตรงส่วนที่เราโค้งเว้าตรงนี้เราก็แต่งเส้นเพราะว่าเราจะเดินตรงจุดนี้คือเส้นรูดนะคือเส้นรูด นี่ค่ะ ตรงนี้เราเข้าหักที่เราแยก เข้าโค้งเข้าหักเข้างอเข้าเป็นมุมเหลี่ยมเราแต่งเส้นให้เข้าโค้งให้สวยงาม นะคะ ต่อมา แยกวิธีนี้อ่ะเสร็จแล้วทีนี้การเย็บเราจะเย็บยังไง เราต้องการเย็บคือ มุมนี้เราทำสัญลักษณ์เอาไว้เลยคือ จุดเลขหนึ่งคือตรงนี้ นี่ก็คือเลขหนึ่งคือจุดนี้ที่เราจะมาต่อกันนะคะเดี๋ยวก็ตัดกระดาษออกไปนะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะวิธีแยกรูด นะคะ สิบสอง ซีเอ็ม สิบสอง ซีเอ็ม เป็นตัวเลขจริงนะคะเป็นตัวเลขจริง นี่ค่ะเราจะนำตรงนี้มาต่อค่ะตรงนี้ แต่เราจะต้องตัดตรงช่วงช่องกลางตรงนี้ออกไปนะคะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัดออกไปเลยมีเสียงรบกวนนะคะกราบขออภัยนะ นี่ค่ะ นะคะ อ่ามาเดี๋ยวก็จะ งั้นก็ตัดกระดาษออกไปเลยแล้วกันเพื่อนๆจะได้ไม่งงอันนี้ของจริง นะ อันนี้ของจริง งงไหม เดี๋ยวจะไปตัดแล้วก็จะเย็บให้เพื่อนๆดูเวลาเย็บจะเย็บยังไงเขาถึงจะได้เหมือนแบบหน้าปกเนาะ เดี๋ยวก็จะวางใช้ผ้าสีเทาแล้วกันขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเป็นย่อส่วน ไหนๆก็ทำให้ดูแล้วก็จะ ทำให้ดูแล้วเพื่อนๆก็ต้องนำไปใช้ให้ ให้ได้นะคะ ตัดใส่ใช้ได้จริงแต่นี่เป็นย่อส่วนนะนี่ค่ะ อย่าลืมเกล็ดข้อศอกนะ สร้างแพทเทิร์นแขนนะคะ อี พี แปดหกนะคะแขนไทยแขนเข้ารูปอ่ะ อันนี้ตัดเผื่อไว้ก่อน ก็จะกลิ้งด้านนี้ไว้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะบอกว่ากลิ้งตรงไหนบ้างนี่ค่ะตรงจุดนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตรงเส้นนี้เลยเราต้องกลิ้งนะเพราะว่าเราต้องรูดแล้วก็จุดนี้จุดนี้ กลิ้งเลยนะคะจุดนี้ กลิ้งเลย อ่าอันดับแรกเลย นะคะกลิ้งไว้เลยเป็นมุมเลยนี่ค่ะ สิ่งที่เราจะตัดต่อคือจุดนี้เลยนะนี่ค่ะ กลิ้งไว้แขน หลักๆเลยนะคะตรงนี้มุมเหลี่ยมเนี่ย กลิ้งให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดนะเห็นไหมคะ นี่ค่ะตรงจุดนี้ ไปค่ะเดี๋ยวก็จะเย็บให้ดูนะ มาค่ะ เรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะตัดเสร็จมาเริ่มเย็บเลยนะ ตรงสัดส่วนที่เรากลิ้งแล้วเนาะอ่านี่ค่ะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ นี่ค่ะ ตรงจุดนี้นะ ตรงนี้เลย เราจะต่อตรงนี้ก่อนนะคะเราจะต่อตรงนี้ก่อน ตรงจุดนี้นี่ค่ะเราจะต่อจุดนี้เลย เราจะต่อตรงนี้กับตรงนี้เข้าหากัน เราจะเดินเส้นนี้เพื่อที่จะรูดต่อกับตรงจุดนี้นะคะมาเลย เดินเส้นไว้ก่อนเพื่อที่จะรูดตรงนี้ก็จะใช้ได้สี ที่ว่ามีอยู่แล้วเนาะอย่าไปมองสีได้นะคะเดินเส้นรูดนะคะนี่ค่ะ เดินเลย ค่ะ จะต่อกันนะคะนี่คือจุดนี้เลย จุดที่เราจะต่อนะ จะช้านิดนึงนะคะจะช้านิดนึง แล้วก็ต่อเลย นะคะ ปรับฝีจักรได้ให้พอดีเย็บนะคะอย่าให้ห่างจนเกินไปนะคะ พอเราต่อตรงนี้เสร็จนะคะเราไปโพ้งนะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้โพ้งให้ดูนะ โพ้งเสร็จเรารีดแบตะเข็บนะคะตรงจุดเส้นที่เราเราต่อนะ นี่ค่ะ เรารีดแบตะเข็บนะคะตรงจุดนี้ ไปโพ้งก่อนนะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้โพ้งให้ดูนะแค่เป็นตัวอย่างนะ ตรงนี้เราก็รูด เราอยากได้รูดเยอะเราก็แยกเยอะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาต่อ ตัวนี้เป็นย่อส่วนจะดูแปลกๆหน่อยแต่ถ้าทำตามตัวเลขที่ก้อยบอกตัวเลขจริงอ่ะมันจะรูดค่อนข้างเยอะนะคะ ยกขึ้นมาสิบสองเซนสิบห้าเซนก็ได้แล้วแต่นะคะสิบสองเซนนี่คือก้อยทำให้ลูกค้าก็พอดีไม่ได้ยกเยอะนะคะสิบสองเซน เท่าตามหน้าปกเลยค่ะสิบสองเซนเนาะ แล้วก็ต่อ ต่อเสร็จแล้วก็ไปโพ้งเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะลองลอง เย็บประกอบให้ดู วิธีการเย็บเย็บแบบนี้นะคะวิธีการเย็บเย็บแบบนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนค่ะ ตัวนี้แขนก็จะเป็นไซส์เล็กมันจะดูแปลกๆหน่อยนะ แล้วก็ไปรูดแขนเข้ากับตัวเสื้อของเราเลย เสร็จแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ